สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราอะนะฮะ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เมื่อ ตอนกลางๆเดือนนู่นนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะ 16 แท่งนะฮะ ก็ยังอยู่สักประมาณ 2,000 กว่าจุดเลย ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับนะฮะ ส่งผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงลงมาเลยนะครับส่วนในวันนี้นะฮะ ในระยะใกล้นะฮะ บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ แต่นะฮะ ตอนนี้เขากำลังหดตัวกลับหาศูนย์หรือว่ากำลังคงที่อยู่ก็คือยังคงนะฮะ รูปแบบของการ sideway ออกข้างอยู่นะครับอาจจะมี divergence เล็กๆที่เราสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับ มีโอกาสที่จะทำ lower high ผลปรากฏว่าก็ยังไม่ได้สร้างรูปแบบนะครับ เพราะว่านะฮะใน time frame นี้จะใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ทำไมกราฟยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะฮะ ก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียว ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้นะครับ อาจจะย่อตัวลงมาสักอีกหนึ่งชุดก่อน เพื่อลงมาทดสอบแนว support เดิมก่อนนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องได้แต่นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟใน time frame นี้นะครับ เขาเป็น dead cross เรายังคงสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับ มีโอกาสที่จะเดินทางได้อีกหนึ่งชุดก่อนนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อในระยะไกลนะครับ บอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเมื่อวันศุกร์นะฮะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตอนนี้นะฮะ เดินทางมาแล้ว 5 แท่งก็อยู่สักประมาณ 1,000 จุดนะครับ เมื่อวันศุกร์เราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับว่าเขามีโอกาสที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวีคที่แล้วเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขามีโอกาสจะขยับขึ้นมาทดสอบนะครับ ตรงนี้เป็นซูเปอร์เนาะตัว มีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่านะครับขึ้นไปทำ higher high แล้วเราก็วิเคราะห์ว่านะครับนะมีโอกาสที่ขึ้นไปทดสอบนะครับเส้นสีเหลืองกับเส้นสีแดงด้วยนะครับผลปรากฏว่าก็คงเป็น sideway อยู่ในกรอบค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับส่วน week นี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะย่อตรงลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับโดยการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไกลนะฮะแต่เผอิญตรงนี้มี dead cross เล็กๆไว้อย่างน้อยนะครับเราจะวางแผนในการเทรดของ week นี้นะครับมีโอกาสที่จะย่อลงมาทดสอบแนว support เดิมก่อนนะครับแล้วถึงจะเคลื่อนที่นะฮะ ส่วน ในวันนี้นะฮะในระยะไกลก็ยังบอกว่าอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับแล้วก็หากจะลงก็ลงได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่า เป็นโมเมนตัมที่อยู่กับศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่าเขาคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ในการเคลื่อนที่ระยะกลางค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะสร้างหลุมเล็กๆแน่เหมือนจะสร้างหลุมจากที่สร้างเนินมานะฮะก็คือเป็นโมเมนตัมที่ไม่แข็งแรงนะครับทำไมโมเมนตัมหรือว่าการเคลื่อนที่มันยังคงไปไหนไม่ไกลเพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเมื่อไม่มีปริมาณการซื้อขายเมื่อไม่มี volume ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีกลไกเบื้องต้นที่ทำให้กราฟขับเคลื่อนลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้ก็จะไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่นะฮะอาจจะอยู่ในกรอบนี้นะครับประมาณ 5-6 พันจุดนะครับแต่นะฮะการ Money Management ในการเทรดใน time frame นี้นะครับอย่างน้อยก็อยู่สักประมาณ 5-6 พันจุดเช่นกันก็อยู่ในกรอบนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้เรื่องการ Money Management ที่เป็น Real Time นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะ20 แท่งก็อยู่สักประมาณ พันกว่าจุดนะฮะเกือบ 2,000 จุดนะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับและลักษณะการเคลื่อนที่จะต้องรอ action market นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น time frame เล็กนะฮะก็ยังรอ action market ผลปรากฏว่านะครับ action market ก็ทำให้นะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆทำให้ราคาทองคำดึงลงมาอีกครั้งนะฮะยังเป็นเรื่องของ panic ด้วยนะครับ panic ของ week ที่แล้วก็คือ ที่จะประกาศผลใน week นี้นะครับที่เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับนะฮะอย่างน้อยจะต้องเกิดการ พักตัวสักชุดหนึ่งก่อนกราฟถึงจะมีโอกาสที่จะเดินทางลงนะฮะเดินทางลงด้วย Action Market ที่เราจะวิเคราะห์กันนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับกำลังจะหดตัวกลับยังเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าการพักตัวหรือเรียกว่า supply effective นะฮะส่วน ตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราจะเห็นได้ว่านะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เกิดการ panic นะฮะเกิดการ panic หรือว่าการพักตัวของนักลงทุนนั่นเองนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วหากมีการพักตัวแรงอาจจะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับแล้วก็อาจจะเกิดการนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆแล้วจะวิ่งในกรอบนะครับนะวิ่งในกรอบสำหรับกรอบการลงทุนนะกรอบ Money Management ใน Time Frame ที่ 1 ชั่วโมงนะฮะใครเรียนไปแล้วก็อยู่สักบริเวณนี้แล้วกันเนาะนะฮะอยู่สักประมาณ 3,000 กว่าๆถึง 4,000 จุดนะครับเพราะว่าการเคลื่อนที่ก็คงเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลถึงหากนะครับหากผิดทางก็ยังคงอยู่ในกรอบนะครับที่ยังเป็นการเคลียร์ออเดอร์ที่เสียหายตาม Money Management ที่ยัง คำนวณได้นะครับที่ยังวิเคราะห์หรือพอรับได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินค่อนข้างจะแรงนะครับก็คือเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะครับก็ยังคงคาดการด้วยสภาวะที่เป็น inflation นะครับก็คือทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะฮะอ่อนค่าลงนะครับ นะฮะทั้งตัวเลขต่างๆนะครับทั้งตัวเลขของ non farm เองนะครับแล้วก็ตัวเลขปัจจัยกระทบค่าเงินใครมีตารางปัจจัยกระทบค่าเงินก็น่าจะพอ ทำความเข้าใจได้นะครับแจกกันไปแล้วนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับเรื่องของนโยบายแล้วก็แผนนะครับก็คือเรื่องของปัจจัยของดอกเบี้ยนะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องนโยบายนะครับแต่ปัจจัยนี้นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นแต่ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1ทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นวิ่ง sideway อยู่ในกรอบนะหรือเรียกว่ากราฟเหวี่ยงนั่นเองใน week นี้เห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเมื่อปัจจัยหลักของสกุลทองคำนะครับก็คือค่าเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ดังนั้นนะฮะราคาทองคำใน week นี้จะมีโอกาสที่จะเหวี่ยงค่อนข้างจะแรงนะครับมีโอกาสที่จะกรอบกว้างด้วยปัจจัย action ต่างๆที่เกิดขึ้นตามการคาดการณ์ของตลาดนะฮะดังนั้นนะครับการเทรดใน week นี้นะครับเราก็จะเทรดในตามกลไกตลาดนะฮะที่เป็น real time นะครับอาจต้น week นะครับราคาทองคำมีโอกาสที่จะย่อโตลงบ้างนะครับส่วน ปลาย week กลางๆ week ก็คือสักประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ราคาทองคำนะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะฮะก็คือเกิดการเหวี่ยงอยู่ในกรอบนั่นเองนะครับด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆใครเรียนไปแล้วบทที่1เลยนะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะฮะเรามีสัมมนากันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในวันเสาร์ที่5นะครับส่วนสถานที่เดี๋ยวขอ confirm และแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ